สวัสดีครับ ผมราชันแสงเกตผู้เชี่ยวชาญสินค้าพิเศษจากบริษัทเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปวันนี้ผมมีเครื่องดูดฝุ่นชนิดแบบเปียกและแห้งในแบรนด์ของ KARCHER รุ่น เอ็น ที เก้าสิบทับสอง ME Classic มานำเสนอสำหรับ เอ็น ที เก้าสิบทับสอง ME Classic แรงดันไฟฟ้าที่ใช้จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ปริมาณลมอยู่ที่ สองร้อยสิบสอง ลิตรต่อนาที กำลังดูดจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิบาร์กำลังวัตต์ของมอเตอร์จะอยู่ที่ สองพันสามร้อย วัตต์ ตัวถังเป็นชนิดสแตนเลส ระดับเสียงจะอยู่ที่ เจ็ดสิบหก เดซิเบล น้ำหนักของตัวเครื่องรวมบรรจุภัณฑ์จะอยู่ที่ ยี่สิบหก กิโลกรัม ความยาวของสายไฟที่ติดมากับตัวเครื่อง เจ็ดจุดห้า เมตร สำหรับอุปกรณ์ที่ติดมากับตัวเครื่องประกอบไปด้วยสายดูดฝุ่นพร้อมมือจับความยาว สองจุดห้า เมตร ท่อดูดฝุ่นชนิดโลหะ ความยาว ห้าสิบ เซน จำนวน สอง ท่อน หัวดูดซอกแคบ หัวดูดฝุ่นชนิดแห้ง หัวดูดฝุ่นชนิดเปียก สำหรับเครื่องดูดฝุ่นชนิดน้ำแห้ง ในแบรนด์ของ KARCHER รุ่น เอ็น ที เก้าสิบทับสอง ME Classic นั้นมีความสามารถดูดฝุ่นรวมทั้งของเหลวได้ปริมาณทีละมากๆอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยกำลังดูดของมอเตอร์คู่ และยังมีโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงรวมทั้งระบบล็อกล้อหน้าเพื่อให้เกิดความคล่องแคล่วและเคลื่อนย้ายสะดวกในการใช้งาน และยังมีท่อระบายของเสียออกอยู่ด้านหลัง ในกรณีที่เราทำการดูดฝุ่น ไม่จำเป็นต้องใช้ถุงกรองฝุ่น ซึ่งในตัวกรองอากาศมีประสิทธิภาพในการกรองสูงอยู่แล้วสำหรับในกรณีที่เราใช้ในการดูดน้ำให้ทำการถอดตัวกรองอากาศออกก่อน ในการดูดน้ำเครื่องจะมีระบบลูกลอยตัดการไหลเวียนของอากาศอยู่แล้ว เพื่อป้องกันน้ำเข้าตัวมอเตอร์ และยังมีระบบลดไฟฟ้าสถิตที่ตัวเครื่องด้วย สำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอเครื่องดูดฝุ่นชนิดน้ำแห้งในแบรนด์ของ KARCHER รุ่น เอ็น ที เก้าสิบทับสอง ME Classic ไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามในเพจของ KARCHER เค ที ดับเบิลยู Group ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ